ครับตอนนี้ครับมาดูพระเอกรุ่นใหญ่ดีกว่าหนุ่มศรรามผมรู้จักเขาจาก
ก็ไม่ได้ใหญ่มาก
เรื่อง ตีใหญ่ก็ก็ก็ใหญ่แล้วแหละก็รุ่นพี่ลูกแก้วอ่ะ
หรอ ตีนะอันนี้ยิ่งไม่ใหญ่เข้าใหญ่
อ่ะคือคือเอาจริงๆคือพอรู้จักเขาจากเรื่องตีใหญ่นะครับแล้วตอนนี้เนี่ยก็เห็นว่าจะได้กลับมารับบทพระเอกครั้งหนึ่งเห็นว่าอาจจะมีการฆ่ารุ่นน้องตายหรือเปล่า
ค่ะ อืม
อ่ะติดตามกันดีกว่าครับ อายุเนี่ยไม่ใช่อุปสรรคครับแม้ว่าจะอายุขึ้นเลขสี่นะครับแต่ว่าหนุ่มศรรามครับก็ยังได้รับบทเด่นเป็นพระเอกตลอดเลยทั้งเรื่องปริศนาบัลลังก์เมฆรวมไปถึงสลักจิตครับที่ก็ถูกทาบทามเตรียมตัวเปิดกล้องเร็วๆนี้ครับจนหลายคนเนี่ยก็มองว่าการกลับมาครั้งนี้อาจจะเป็นการฆ่าพระเอกรุ่นน้องแล้วก็มาทวงบัลลังก์พระเอกเนี่ยกลับคืนมาหรือเปล่าครับ
ไม่หรอกครับก็เราก็เป็นนักแสดงเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าก็อะไรที่สามารถจะรับผิดชอบบทนั้นได้ก็จะรับผิดชอบครับผมผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของจังหวะมากกว่าครับเพราะว่าละครแต่ละเรื่องเนี่ยก็ใช้เวลาทำงานเนี่ย หกถึงเจ็ด เดือนนะครับเพราะว่าคิวนักแสดงค่อนข้างยาก แต่เวลา on air เนี่ยมัน on air พร้อมกันนะครับก็อาจจะเลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมผมในจอมากขึ้นครับผมแบ่งเวลาก็เป็นจันทร์อังคารพุธเรื่องหนึ่งครับพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เรื่องหนึ่งครับ ครับผม
ความฮอตก็แบบไม่แพ้น้องๆรุ่นใหม่เลย
<laughs> ก็ยังมีงานครับผม ไม่มีเลยครับครับผม เออไม่ปิดกั้นครับปกติครับ ฮะ ไม่มีใครคุยเลยครับ ไม่เหงาครับก็มีเพื่อนมีอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ก็ผมว่าเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเจอก็คงจะบอกพี่ๆเองครับทุกๆคนเองว่ามี <laughs> กลัวกลัวว่าอะไรฮะ อ๋อผมผมผมทำใจนะเพราะว่าทุกวันนี้เอ่อเจอเพื่อนๆแล้วก็เจอหลานอย่างถ่ายบัลลังก์เมฆเนี่ยนะครับก็จะแบบว่าเจอ part ที่แบบว่าพี่อ้อมก็คุยกับนาวาพี่มอสก็คุยกับสโหนพี่เต๋าก็คุยกับสมใจอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็แบบเอาโทรศัพท์มา FaceTime แล้วแบบอ่ะสวัสดีลุงหนุ่มแล้วลุงหนุ่มลุงหนุ่มอะไรอย่างเงี้ยฮะก็อยู่กลางกองก็เป็นคุณลุงของหลานๆทั้งหลายอยากมีลูกเป็นของตัวเองไหมเอ่อให้จะหาแฟนได้ก่อนก่อน เราก็คิดขั้นตอนต่อไปชีวิตของครอบครัวผมเนี่ยก็คือคุณพ่อคุณแม่ ผมก็ยังเป็นลูกที่ดีอยู่แล้วก็ยังต้องดูแลครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่พี่สาวหลานต่างๆครับผม
ถามคุณพ่อไปไปเปรยเรื่องนี้บ้างไหมครับว่าอยากมี
ไม่เคยเลยครับป๋ากับป๋ากับหม่าม้าปล่อยมากครับเรื่องนี้มันปล่อยมานานแล้วครับตั้งแต่เด็กแล้ว
ส่วนเรื่องที่จะให้คุณพ่อเดียชุมพรนะคะหาสาวมาให้ดูตัวเนี่ยไม่ใช่แนวค่ะเพราะว่าให้อิสระลูกชายอย่างเต็มที่เลยละค่ะ
เอางี้
ค่ะ
เออคือผมมารู้จักเขาจากผู้กองยอดรักแล้วก็ตีใหญ่แล้วจำได้ตอนเด็กๆเนี่ยชอบพูดคำว่าเหินฟ้าคือตอน
อันนั้นเรื่องพยองอันนั้นสนุกมากใช่แล้ว
อันนั้นเรื่องพยอง คือคือตอนนั้นคือจำได้เพราะคุณแม่เนี่ยบอกว่าเด็กๆชอบพูดว่าเหินฟ้ามากตอนนั้นมันสามขวบ
ค่ะ เห็นไหมเธอก็ทัน สามขวบค่ะคุณผู้ชมจริงไหม
จริงจริง
เฮ้ยตายแล้วแต่ดูคุณศรรามยังหนุ่มอยู่เลยอ่ะเออถ้าใครได้ดูสายโลหิตนี่ใกล้เคียงกับตอนนี้มากๆเลยยังไงก็ลองติดตามดูนะคะกับบทบาทที่กลับมาอีกครั้งของคุณศรรามค่ะ
อืม อะไรสายโลหิต
สายโลหิตตีเลยอ่ะเดี๋ยวคุยกันนอกรอบมา
อ่าโอเคต่อต่อ